ทีนี้เรามาดูช่วงขาลงนะครับจาก ยอดเขาสูง ว่าลงยังไงนะครับ ทางนี้จริงๆเป็นทาง ปูนก็คือสำหรับรถ วิ่งขึ้นนะครับ นี่ทางที่เราจะลงก็คือทางนี้ ลงไปลึกมากเลยนะครับข้างล่างนู่นเลยนะครับ จะต้องไต่ลงเรื่อยๆโอ้โห จะสี่โมงอีกแล้ว นะว่าง ข้างล่างจะเป็นเหวลึกเลยนะครับ นี่เป็นทางลง
เพราะสี่โมงสี่โมงก็คือตอนมืดใช่ไหม
อ๋อเนี่ยครับเขาจะลาด ปูนให้เฉพาะที่ขาขึ้นอย่างเดียวนะครับ หน้าว่างโจ นี่นะต้องค่อยๆไต่ลงมานะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนจะอันตรายเลยเพราะมันจะลื่น จุดนี้เป็นจุดที่รถตกมากที่สุดนะครับ รถตกแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ ถึงเสียชีวิตเลยให้ดูข้างล่างนู่นเลยครับเนี่ยเนี่ย เห็นปะ เราจะต้องลงไปข้างล่างนู่นเลย นั่นคือยอดเขานะครับ เนี่ย ทางปูนเราไม่มีสิทธิ์ขึ้นไปวิ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อรถ เขาขึ้นมานะครับจะหลบไม่ทัน เห็นไหมครับ ทางจะเละมากเลยต้องระวัง บางทีก็จังหวะดีนะครับที่ว่ารถไม่ขึ้น เราก็จะใช้ทางปูนได้นิดหน่อย ตรงนี้เลยนะครับเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดนะครับ คือเวลารถขึ้นเราจะเบรกไม่อยู่ เราก็ถอยหลังตก มีทั้งเสียชีวิตและบาดเจ็บนะครับทั้งนี้ จุดช่วงนี้พอดีเลยนะครับ สี่โมงเราจะทันแล้วเนี่ยโจ๊ก
ทัน
เดี๋ยวเราจะต้องออกให้ทันก่อนห้าโมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็
ก็จะสี่โมงแล้ว
เกือบสี่โมงแล้วนะครับอีกสิบห้านาที บ่ายสี่โมง ต้องใช้เวลาอีกประมาณชั่วโมง นี่ ไก่ชนพม่า คนไทยอยากได้นักได้หน้านะครับแต่เราเอาเอาออกไปไม่ได้นะครับ นี่ลงมามันยอดแล้วนะครับเราก็วิ่งบน ช่วงประมาณกลางเข้าของอีกลูกหนึ่ง ให้ดูบรรยากาศสองข้างนะครับ เห็นป่าใหญ่ป่าดงดิบนะครับ คือต้นไม้มากเลย บ้านเราจะหายากนะครับแบบนี้ หน้าว่างจอ เราจะต้องลงไปข้างล่างนู้นเลยนะครับ เห็นทางแดงๆนะ ก็ล้อไปล้อมาอยู่อย่างนี้นะครับ เวลาลงเสร็จ ประมาณครึ่งเข่าก็ต้องขึ้นต่ออีกเข่าอีกลูกนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าลงข้างล่างข้างล่างจะวิ่งไม่ได้นะครับข้างล่างจะเป็นเป็นห้วยเป็นแม่น้ำเป็นเหวลึก ดูบรรยากาศข้างบนนะครับเป็นป่ะ ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เส้นทางจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะครับ ไปดูจังหวะน้ำกระจายเลยนะครับ เที่ยวนี้มาเจอฝนนะครับฝนมันตก ทางก็เลยแฉะ นี่ประมาณครึ่งเข้านะครับที่เราวิ่งอยู่ เราประมาณครึ่งเข้านะครับ เนี่ยจะต้องไปเห็นทางแดงๆข้างหน้านู้น คือจะล้อตามไหลเข้า ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไปขึ้นเขาลูกต่อไปนะครับเมื่อกี้เรามาจากทางนู้น ถ้าลงเข้าซีกนี้ได้เราก็จะขับขี่สบายแล้วครับ ก็คือไม่สูงชันมากนะครับ นี่เป็นบ้านของ กะเหรี่ยง นี่เป็น ร้านด้วย เป็นร้านขายของด้วยครับ ให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ เห็นปะ เนี่ย สะพานก็จะเป็นสะพานเหล็กส้มไม้นะครับ เป็นเหล็กแท้ๆเลยเหล็กใหญ่ๆเลย คือเมื่อก่อนเป็นเส้นทางที่ใช้สำหรับเดิน ของพวกทหาร แต่ตอนหลังมันมีการทำทางนะครับก็มีการระเบิดเข้าเจาะเข้า อ่า ลืมบอก ต้องคอยช่วยกันดูนิดนะครับแล้วมันจะ ไปได้เร็วนะครับ เออเวลาเข้ามาทวายโจโจ้ก็เลยจำเป็นจะต้องชวน ผมมาเป็นเพื่อนด้วย แก้เหงาด้วยแล้วก็ดูทางด้วย แล้วก็เอาไว้ดูเด็กด้วย
เอาเรา
<laughs> เอาไว้คู่หูไง นะเดี๋ยว คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อน ดูหน้าโจโจ้ก่อน นี่ ยังรอเหมือนเดิม